โอเคครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Rocky Boy นะฮะ แล้วก็อยู่กับเกม Assassin's Creed
What is it, Capitano?
Speak softly.
Brotherhood part ที่ 12.2 เออใช่
I am about to make you rich. I just purchased a key from a man in the market that opens the Torre della Milizie.
How does that make me rich?
The man claims there is treasure in the topmost room. The stairs have partially collapsed.
ตอนนี้ก็อยู่ใน ภารกิจเต็มพระแลนะครับ
I need your help getting
We are no longer alone.
So you will bring the ladder to my wife?
Yes, of course I will.
You are such a good friend to my family. I owe you a reward for your assistance.
I look forward to such a gift, Capitano.
มา ไปเลยทางไหนวะ เอ๊ะทางไหนวะทางนั้น ไม่ได้เล่นนานกูลืมวิธีเล่นไหมเนี่ย คือที่ห่างหายไปนานนี่ คอมดับ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าคอมไม่ดับมันก็จะมีให้ดูเรื่อยๆ แต่นี้คอมพัง ไม่ใช่พัง อะไรอะคือมันเปิดไม่ติดอะไรเงี้ย เฮ้ยชิบ เฟล มา เออ มันยากไงวะ มา
Be ready with the ladder tonight.
What about my reward?
Assassino!
ร้านไฟเอาไม่มีอ่ะ
No! We will stop him!
โอ้เจ็บจุงเบยอะกูไม่สนใจเว้ย กูจะตามไอ้นี่
He's here! Help me!
โอ้เจ็บจุงเบยอะ
I can't see him anymore!
อย่าไปยุ่งกับกู
Where has he gone? Look sharp! No way you're right here! Get the bastard!
เออช่างแม่ง เออทางไหนวะ
I need a good laugh.
อะไรของกูเนี่ย
Get through here! Ha! He'll be in range of the archers up ahead.
อยู่เฉยๆที่วะ จะได้ตายเร็วๆไม่เอาเหรอ มึงทำกูเหนื่อย เดี๋ยวรู้เลย มึงรู้ไหมคนที่ทำกูวิ่งเป็นยังไง
Getting clear! I see him! Go! Go!
Cazzo! Stay away from me!
ไปแล้วครับ โอเคนะก็กลับมาแล้วนะ
Assassino!
ก็ต้องตะโกนอีกแล้ว ทำไมชอบอะไรให้กูตะโกนเนี่ยฮะ พึ่งดิกดตัวคิวใช่ไหมเออ นั่นแหละ ส่วนนั้นเดียวใช่ไหมส่วนนั้นเดียวใช่ไหม Yeah จะวิ่งตามไม่เหนื่อยทำไมวะ เฮ้ยกดผิด โอ้นี่กูต้องปีนจริงใช่ไหม มึงไม่ได้ล้อกูเล่นใช่ไหม ไม่ได้ล้อแล้วฉันเล่นใช่ไหม <gasps> ตายแน่ๆ มันต้องมีโตเหี้ย จำได้ จำได้ กูเคยทำหมดแล้ว มิชชั่นอะไรอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย ตอนนี้วะเนี่ย เอ้ย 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 โอเคฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เกมมันหลุด เออ ใช่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ โอเค ดีขึ้นหน่อย มา เอาใหม่ เอาใหม่ เกมแม่งหลุดนะฮะ ก็โทษกูไม่ได้ โทษเกม โดดไปเลย อิซิโอ อาริโตเร เกมนี้เป็นเกมที่ปีนง่ายมาก มึงก็แค่ต้องหาช่องว่างที่มันมีให้ แล้วก็โดดไป อย่างเงี้ย โดดไป เฮ้ยเช็ดตก ไก่เนี่ย ตกอีก ตกตรงไหนวะ โอเคนะเดี๋ยวถึงจุดนั้นแล้วเรามาเจอกันนะที่เดี๋ยวไม่เยอะก็ต้องตัดบ้าง ตัดเอา ตัดเอา โอเค กลับมาแล้ว โอเค อ๋อ มันก็ง่ายอย่างนี้แหละ แล้วทำไมเมื่อกี้ตกวะ ตกตรงนี้นี่อดรอนะ ถึงสักที ไหนวะ โอ้โห ต้องรูท รวยแน่กู รวย รวย เงินบินมาแล้ว เย้ มึงหยิบอะไรมาวะ ได้มาอีก 4,000 รวยแล้ว รวยแล้ว วิเซโอนายยินไหม นายรวยแล้ว <laughs> เพื่ออะไรวะ โอ้ มันขึ้นมาตรงนี้เองเหรอเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะฮะ เรามาจบคลิปนี้กันดีกว่า โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปที่ 13 จ้า พาร์ทที่ 13 ดิ โอเค บ๊ายบาย